สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดวันศุกร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในปี 2567 เนี่ยจะมีธีมใหญ่ๆ BIG THEME อะไรบ้างที่เกิดกับคุณนะคะ main พลังงานของคุณในช่วงเวลาปีนี้นะคะต้องบอกกันว่ามันขึ้นหน้าไพ่ The Hermit ค่ะ แม่หมอขอแบ่งเป็น2นัยยะก่อนนะคะนัยยะแรกนะคะจะหมายถึงว่าในช่วงปี 2567 เนี่ยพวกคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากกลับมา อยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นคำว่าอยู่ตัวคนเดียวคือหมายถึงว่าเหมือนคุณละซึ่งความวุ่นวายในปัจจัยภายนอกแบบเหมือนคุณไม่ใส่ใจ ไม่แคร์คำพูดคนมากขึ้นหรือคุณไม่ใส่ใจบริบทสังคมอะไรหรือความเคลื่อนไหวความเป็นดราม่าต่างๆในสังคมคุณไม่ค่อยใส่ใจและคุณกลับมาใส่ใจกับตัวเองมากขึ้นคุณสันโดษกับจิตใจตัวเองสันโดษกับการใช้ชีวิตสันโดษกับมุมพลังงานของตัวเองเหมือนคุณตัดปัจจัยภายนอกที่เข้ามาฉุดรั้งพลังงานของตัวเราเหมือนคุณตระหนักรู้ได้อะค่ะว่าชีวิตของเรามันก็มีแค่เนี้ยแสดงว่ามันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตมาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันก็มีแค่เนี้ยพรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างไรบางคนอาจจะแบบใช้คำว่าแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่หรือได้พบเห็นวัฏจักรชีวิตเกิดการสูญเสียการพลัดพรากมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเคยผ่านเรื่องสุขภาพที่มันใช้คำว่า ฉิวเฉียดกับชีวิตหรือคุณเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างสักอย่างที่มันเป็นตัวตระหนักรู้ว่าโอเค มันไม่รู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไงฉันไหนเลยเราจะไม่ใช้ความสุขณปัจจุบันหรือฉันไหนเลยฉันจะต้องแคร์เรื่องที่มันจุกจิกจู้จี้เราควรที่จะหันเข้ามาอยู่กับตัวเองมากขึ้นดีหรือเปล่าเหมือนคุณเข้ามาพิจารณาตัวเองมากขึ้นบางคนใช้ชีวิตในรูปแบบที่มันสุดโต่งเกินไปอาจจะทำงานสุดโต่งเกินไปหรือทำอะไรบางอย่างสุดโต่งเกินไปสุดท้ายเนี่ยกลับกลายมาเป็นกัดกินตัวเองมันเลยทำให้หน้าไพ่ปี 2567 มันกลายเป็นว่าคุณได้มาระลึกซึ่งตัวเองมากขึ้นบางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงเข้าสู่ ใช้คำว่าชีวิตสู่ความปกติสุขคือหมายถึงว่ากินอยู่อย่างปกติไม่มีอะไรที่เรียกว่าคุณไม่ใส่ใจคำว่าความพิเศษคุณไม่ใส่ใจคำว่าlimited คุณไม่ใส่ใจคำว่าอะไรที่มันดูมันจะต้องของมันต้องมีหรือ special ว่าคุณใส่ใจแค่ว่าความธรรมดาซึ่งความมินิมอลก็เป็นไปได้การแต่งกายคิดว่าอาจจะรำคาญมากเลยเสื้อผ้าที่ต้องมานั่งเลือกอาจจะซื้อเสื้อผ้าโทนเดียวเฉดเดียวสไตล์เดียวลดการช้อปปิ้งอะไรหลายอย่างมากขึ้นเข้าสู่การเรียนรู้อาจจะเริ่มฟังพอดแคสต์ฟัง อะไรที่มันเป็นดูเป็นเรื่องที่จะเข้ามา เจริญแบบปรุงจิตของเรานะเจริญซึ่งชีวิตของเรามากขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะอีกนัยยะหนึ่งที่น่าสนใจนะคะในปี 2567 เนี่ยพวกคุณเนี่ยจะใช้คำว่ามีตัวตนที่เกิดความชำนาญมีตัวตนที่เกิดความชำนาญเขาชาววันศุกร์ทำให้ในปี 2567 เนี่ยถ้าพวกคุณนะคะ ไม่ว่าจะทำงานใดก็ตามเนี่ยนะคะถ้าเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสายงานเนี่ยงานใหม่ที่ได้เนี่ยจะก้าวกระโดดเลยแต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยสำคัญมันอยู่ที่น่าจะประมาณในช่วงของเดือนกันยาเป็นต้นไป อาจจะรอไปปลายปีค่ะก็คือกันยาเป็นต้นไปในปี 2567 เนี่ยถ้าเกิดการเปลี่ยนงานรอบนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จนทำให้เกิดซึ่งนะคะเกิดซึ่งงานที่มี level up มากๆเกิดซึ่งงานที่มีเงินเดือนดีมากๆและอยู่ในองค์กรที่เขาพร้อมเปย์เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความชำนาญเฉพาะด้านส่งผลให้ใครก็อยากดีลตัวไปกับข้อที่2อาจจะหมายถึงว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในสายงานที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะได้ถูกหยิบยกขึ้นมานะคะหรือถูกผลักดันส่งเสริมสนับสนุนได้รับการอุปถัมภ์ช่วงปลายปีหรือช่วงประมาณ quarter 3เนี่ยคุณอาจจะได้มีการเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งการปรับฟังก์ชันหรือองค์กรมีการปรับโครงสร้างทำให้คุณได้อะไรที่ดีแน่นอนใครอยู่สายงานราชการรัฐวิสาหกิจเตรียมเฮเลยค่ะโดยเฉพาะชาววันศุกร์เนี่ยโอ้โหดีแน่นอน ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวการค้าการขายการเทรดหุ้นคริปโตเคอเรนซีหรือทำอะไรก็ตามนะพูดเลยว่าปีนี้ปังแต่ขอให้ว่าก่อนกันยาเนี่ยสุดหน่อยสุดหมายถึงสุดในการผลักดันกับตัวเองหน่อยคือหมายถึงว่าปีนี้ตั้งเป้าเลยว่าสุทธิ revenue รายได้ต่อปีคุณอยากได้เท่าไหร่คุณตั้งเป้าไว้เลยแล้วคุณขัดเกลาตัวเองเอาให้สุดคือคุณมีความชำนาญแล้วแต่มีความชำนาญเฉพาะด้านนั้นอย่างที่ต้องขัดเกลาคือหมายถึงว่ามีความชำนาญซึ่งฝีมือแต่ยังไม่ชำนาญซึ่ง marketing ไปขัดเกลาเลยอะไรที่เรายังไม่ชำนาญไปขัดเกลาส่งเสริมสิ่งที่ชำนาญเชื่อไหมหลังกันยาปีนี้เป็นต้นไปนะจนถึงปลายปีการเงินงอกเงยมากเลยและปีนี้ท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะเชื่อเลยว่าคุณน่ะจะมีชีวิตที่พอดีพอใจพอมีพอกินมีสุขในแบบของเราเองทำให้ตัวคุณนะมีเงินเก็บมากขึ้นโดยปริยาย การงานจะรู้สึกว่าตัวเราเองมีสมาธิมากขึ้นเนี่ยหน้าไพ่นี้เป็นหน้าไพ่โดดเด่นการเรียนนะเรียนอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็สำเร็จแต่จะเน้นไปที่การทำเองใช้เวลาทำไปเรื่อยๆโดยที่จะไม่ยึดติดกับอะไรเลยไม่ยึดติดกับใครไม่ยึดติดกับสิ่งใดจะเป็นการค้นคว้า ไขว่คว้าหาความรู้ด้วยตัวเองหรือเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าๆนำมาพัฒนาซึ่งปูเส้นทางซึ่งไปสู่สิ่งใหม่ๆในอนาคตก็เป็นไปได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่เตือนชาววันศุกร์นะคะในปี 2567 เนี่ยคุณจะไม่ค่อยอยากเจอสังคมไม่ค่อยอยากเจอเพื่อนไม่ค่อยอยากเจอฝูงคือแทบจะไม่อยากเสพดราม่าจะอยู่กับตัวเองคนเดียวแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่จับมือถือไม่เสพโซเชียลนะไม่ใช่แต่จะเสพในรูปแบบที่แบบถ้าชอบดูการ์ตูนก็จะดูยาวๆดู Netflix ก็ดูยาวๆแต่ว่าจะไม่เปิดข่าว gossip จะไม่วุ่นวายกับข่าวสังคม Twitter นี่แทบไม่เข้าเลย เพราะฉะนั้นเราจะมองว่าชาววันศุกร์เนี่ยในปีนี้มันก็เลยเกิดการพัฒนาทั้งทางจิตวิญญาณทั้งทางตัวตนอะไรหลายๆอย่างคือดีขึ้นมากเลยค่ะแต่ในมุมความรักความสัมพันธ์ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าใครมีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ resonance เสถียรมากเลยอยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่มีความกระตกกระตากอะไรไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถ้าใครเป็นโสดเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณจะไม่ค่อยมองหาความสัมพันธ์หรอกไม่ได้บอกว่าปิดกั้นนะ แต่รู้สึกว่าใครมาก็มา ใครใครมาก็มาแต่เราไม่ได้จะเอาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ซึ่งจะต้องพบเจอกับใครอ่ะเพราะฉะนั้นใครโสดอยู่ก็อาจจะยังโสดยาวๆยกเว้นเสียแต่ว่าโชคชะตานำพาให้ไม่ได้เจอกันให้ได้มาเจอกันก็เท่านั้นเองปีนี้นะคุณจะมีเรื่องของศีลสมาธิการเจริญสมาธิการทัวร์บุญมากขึ้นการเข้าสู่อะไรหลายๆอย่างสายมูมากขึ้นแต่ไม่ใช่สายมูแบบงมงายนะสายมูเชิงศาสนาเชิงปรัชญาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองอาจจะได้เจอผู้ที่เป็นนักปราชญ์นักปรัชญาในสังคมคุณอาจจะไปเข้ากิจกรรมอะไรบางอย่างแล้วทำให้พบเจอกับคนที่เก่งในสังคมในเชิงของการใช้ชีวิตทำให้ปีนี้ท่านที่เกิดวันศุกร์เกิดการพัฒนาตัวตนได้ดีเจอมิตรภาพที่ดีมิตรภาพแบบไม่ฉกฉวยแล้วตัวคุณเองนี่แหละนะคะจะห่างจากมิตรภาพที่ฉกฉวยหรือก่อนเดือนกันยายนคุณจะเห็นเลยค่ะว่าใครคือมิตรภาพที่ฉกฉวยแล้วคุณเองนั่นแหละจะลาจากจากพวกเขาไปถือว่าเป็นปีที่ใช้คำว่าดีมากๆสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์แต่คำว่าดีแบบดีไม่โจ่งแจ้งดีแบบไม่ฉูดฉาดดีแบบดีในรูปแบบที่มันเป็นดีที่เต็มไปด้วยความสงบสุขความพอเพียงตามปัจจัยที่คุณได้เลือกนะคะ Four of Pentacles ปีนี้คุณจะใช้คำว่ามีเงินเก็บมีเงินเย็นมีเงินนอนคุณจะรู้อยู่รู้กินรู้ใช้รู้ลงทุนเนี่ยชาววันศุกร์นะคะจะเทรดหุ้นคริปโตเคอเรนซีได้โดดเด่นเลยนะคะหรือว่าชาววันศุกร์จะลงทุนสิ่งใดเนี่ยจะก่อเกิดการงอกเงยในรูปแบบที่มันค่อนข้างที่จะ safe มันไม่กระตกกระตากมันไม่หุนหันพลันแล่นแม่หมอมองว่าดีนะคะถ้าที่เกิดวันศุกร์เพราะฉะนั้นชาววันศุกร์ปีนี้เงินเก็บจะมากขึ้นเงินออมจะมากขึ้นนะคะและอีกอันนึงที่น่าสนใจเนี่ยบางคนอาจจะเก็บเงินได้นะจนกระทั่งมีทรัพย์ใหม่แต่แม่หมอมองว่าการมีทรัพย์ใหม่เนี่ยมันอาจจะเห็นภาพน่าจะก่อนเมษาปี68นะเพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีที่ใช้คำว่าค่อยๆเติบโตกันไปแล้วค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกันไปนะแล้วสุดท้ายสุดทีเนี่ยจะได้ทรัพย์อะไรก็คิดว่าไม่น่าจะเกินเมษาปี68นะคะที่จะได้เห็นทรัพย์ของคุณที่มันงอกเงยนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์ Emperor เอาอยู่กับชีวิตมากเลยค่ะคุณสามารถจัดแจงจัดการชีวิตตัวเองได้ด้วยตัวเองมากขึ้นและสามารถดูแลคนรักคนในครอบครัวได้ดีขึ้นตามที่คุณปรารถนาแม้ว่าคุณจะขึ้นหน้าไพ่ Hermit ที่อยากอยู่คนเดียวอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยคุณก็ห่วงคนข้างหลังหรือคุณต้องการที่อยากจะมีสิ่งใดเพื่อให้คนข้างหลังเขาได้สุขสบาย Page of Wands คุณจะเริ่มมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่แปลกและแตกต่างไปจากเดิม แม่หมอต้องบอกก่อนว่าเมื่อคุณเกิดการตระหนักรู้หรือเมื่อคุณเกิดการทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้นเนี่ยคุณจะรับรู้ว่าโอเคฉันต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้นะทำให้คุณเริ่มมีความสนใจแปลกใหม่มากขึ้นในปี 2567 นะทำให้คุณได้มีโอกาสสนุกกับชีวิตในบางด้านที่มันเกี่ยวข้องกับการเติบโตในหลายๆด้านทางจิตวิญญาณและตัวตนมากขึ้นนะคะแต่อาจจะต้องระวังชาววันศุกร์ในปีนี้นะคะน่าจะมีเรื่องของปัญหาฮอร์โมนปัญหาเกี่ยวข้องกับเส้นผมปัญหาเกี่ยวข้องกับผิวหนังมากขึ้นในปี 2567 นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือว่าเป็นสิ่งติดตามเนี่ยปีนี้จะมีเหตุการณ์ให้ได้หลุดจากกันไป เดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวเนี่ยหรือสุขภาพเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ และสุดท้ายนะคะ บริหารคุณจะสามารถบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะแม่หมอต้องบอกก่อนว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะมีจุดที่ดีมากๆในปี 2567 นี้เลยค่ะ